นี่คุณผู้ชมมาแล้วครับ
เอาละครับ
ลุ้นกันใหม่ครับหมายนี้กัน ดูครับบริเวณทับไร่พล้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีดิ้นครับท่านผู้ชม ค่อยๆครับ โอ้ ค่อยๆกู้อย่างระมัดระวังนะครับ
ลงน้ำกัน
โอ้โห คนก็จะหล่นครับ
อืม อืมก็จะหล่น
โอ้ยคุณผู้ชมสายตึงเป๊ะเลยคุณผู้ชม โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ย
ขาดอีก
ไม่ได้ครับ ดึงไม่ดีสายขาดต้องค่อยๆกู้ครับผู้ชมโอ้ย ขอให้ดีนะครับ โอ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวดึงให้
ขาดดูดิ
ดึงให้ตึง
โอ้
โอ้ย
โหอะไร
โอ้ยจะหล่นน้ำแล้วครับ
ใกล้แล้ว
อืม
เจ็ดสิบกิโล
อืม นี่ข้างล่างข้างล่าง
ปล่อยดิปล่อยปล่อยได้ดิ
ปล่อยเอาปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว โอ้ยท่านผู้ชมต้องลงไปขาดนี้นี่ครับ อืม
อืม
อืม โอ้ยพันกันยุ่งเหยิงหมด
อืมอ๋อปลาไหล
หืม
ปล่อยดิปล่อยได้ดิ
ปลาไหล ปลาไหลครับท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเห็นหัวยังครับโอ้ยโอ้โหดูตัวท่านผู้ชม โอ้ย
มันแทงเขาอยู่ในนั้นในเจ้าตัวใหญ่
แสดงว่านั้นรูใหญ่ นี่นี่ โอ้ยพี่ดูครับท่านผู้ชม
อืม
โอ้โหดูตัวเหลืองออดเลยนี่ นี่ครับปลาไหลธรรมชาติ
อืม
โอ้โหตัวเหลืองลายเหลืองเลย โอ้โห นี่ครับ
อืม
ดูแบบใกล้ๆครับอือโอ้โห